บ่เอาหมากหล่นนะ
เก็บหมากหล่นพร้อม
เก็บหมากหล่นนำแน่ หมากหล่นนี่แหละน้ำหลายเนี่ย
แม่นบ่ หมากหล่นน้ำหลาย
บีบง่ายพร้อม
ผิวตึงๆ เก็บได้ ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีจ้า
ครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันช่วงแลงๆ ครับ บรรยากาศอยู่สวนบ่าวโชคครับ ก็พามาเก็บบักนาวครับ บักนาวนี่เป็นไร่เมล็ดครับ อันนี้ครับพี่น้อง มีดอกพร้อม ดอกไม้ก็มี ติดลูก ตัวแก่ก็มีครับ ครับ มื้อนี้ก็จะมาเก็บไปไว้กิน
เนี่ย
ปาด นี่ครับ สี่หน่วยเลยครับ กะติดหน่วยอยู่เรื่อยๆ ครับผม ก็จะสังเกตได้ว่ามีทั้งหน่วยส่ำนี้นะครับ แล้วก็หน่วยพอเก็บแล้วก็มี แล้วก็หน่วยนี่ครับ กำลังส่ำนี้ก็มี แล้วก็มีดอกพร้อมนี่ครับ นี่ครับ ดอกก็ติดใหม่ แบบนี้คือจะมีกินอยู่ตลอดเวลานะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดยอดออกมาแบบนี้จะมีดอกเลยนะครับ นี่ นี่ครับ ประมาณนี้ นี่ครับ ดอก โอ้ ต้นเดียวพี่น้องได้หลายอยู่ นี่ครับ ประมาณ 20 หน่วย ครับ เดี๋ยวย่างไปต้นใหม่ครับ นี่ปอ นี่ปอ โอปอหน่วยนี่ใหญ่ๆ นี่แหม มาเก็บดูนี่ พุ้นน่ะ ปาด เก็บเอาเร็วเนี่ย เวลามาเก็บเอาหน่วยนี่ นี่ครับ มีหน่วยน้อย หน่วยใหญ่ครับ หน่วยแก่บ่แก่
ปาด
ครับ หน่วยบักใหญ่เลยพี่น้อง นี่ครับ หน่วยใหญ่เลย
นี่จ้ะ
ครับ ใหญ่ๆ เลย
นี่จ้ะ
นะครับ หน่วยบักใหญ่เลยพี่น้อง นี่ครับ ก็จะมีหลายรุ่นครับ หลายรุ่น หลายไซส์ หลายขนาด
จ้ะ
เอาเวลาเก็บเลย นั่นแหละ เวลาดึงเลย นั่นแหละ หน่วยใกล้ๆ นั่นก็เอา ข้างหลังอีหลาหน่วยหนึ่งนี่ ผู้นี้ละ ผู้นี้ทางกลาง อีหลาขึ้นท่อไปเลย ครับ ตัวนี้บ่าวโชคตัดแต่งกิ่งมื้อนี้ครับ ก็ตัดแต่งเสร็จก็มาถ่ายคลิปนะครับ ต้นที่เหลือก็จะทยอยเฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับ มื้อละหน่อย เทิงหัวอีหลาเห็นบ่น่ะ นั่นละหน่วยนั่นงาม นั่นละหน่วยนั่นละน้ำหลาย นี่ครับ มีอยู่ที่เป็นหน่วยก็มีอยู่ห้าต้นครับ ครับ ต้นนี้ตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยครับ อ้าว หน่วยนั่นคืออยู่จั่งซั่น บ่าวโชคเอาไว้ครับ ข้างล่างอีหลาหน่วยหนึ่งเก็บเอา ข้างล่างให้มาพ่อวางไว้ ข้างล่างพื้นไหม นั่นล่ะ เก็บเอาเลย โอเคครับ ย่างไปอีก ครับ ต้นนี้ก็บ่ทันได้ตัดแต่งครับ ใบหลายเกินครับ ถ้าใบหลายเกิน จะบ่ค่อยติดหน่วยครับ จะเป็นบักนาวบ้าใบนะครับ อันนี้ครับพี่น้อง แบบนี้ละน้ำหลายครับ อันนี้ครับ สีแบบนี้ละโอเคเลย อันนี้ครับ อีกหน่วยหนึ่งครับ งามๆ โอ้ ได้หลายอยู่ตัวนี้ ประมาณ 40-50 ลูก ข้างในลาได้หน่วยหนึ่งน่ะนะ จัดการ ครับ ต้องมาตัดแต่งกิ่งใหม่ครับ ตัดแต่งกิ่งจะได้เก็บง่ายๆ โอปอ ทางในพุ่นน่ะเด้ เห็นบ่ เข้าไปเร็ว แก่ๆ เหลืองๆ เก็บเลย อันนี้ครับ หน่วยส่ำนี้พอดี อันนี้ครับ หน่วยบักใหญ่เลย
มันก็หัวแม่
นี่ อีกหน่วยหนึ่งนี่ ป๊าด หน่วยนี่บักใหญ่ครับ เดี๋ยวให้สาวเขียวโชว์ยังไง
จ้า
ครับ หน่วยใหญ่ๆ เลย อันนี้ครับพี่น้อง ถ้าแบบนี้เก็บได้ครับ อันนี้ยังเปลือกเขียวอยู่ โอปอนเป็นนักกีฬาครับ เตะบอล
กีฬากลุ่ม
เตะบอลก็บ่ค่อยถืกดอกพี่น้อง <laughs> บ่าวโชคไปซ้อมเบิ่งแล้วนะครับ เตะบอลบ่ค่อยถืกปานใด
ตามภาษา เตะใหม่ได้ลูก
ครับ เลิกเรียนกับพาโอปอมาเก็บบักนาวพี่น้อง โอปอมานอนนี่บ่เนี่ย มานอนบ่
มานอนจ้ะ
เฮ็ด
เสร็จแล้ว
แม่นบ่ โอปอว่าโอปอจะมาอยู่พี้ล่ะว่าซั่น จะมาอยู่สวนนะครับ โอเคครับผม ในคลิปนี้บ่าวโชค โอปอ สาวเขียว ขอบคุณพี่ๆ น้องครับ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณที่ติดตามรับชมให้กำลังใจนะครับ อันนี้ครับ ได้เต็มกะต่าครับมื้อนี้ครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า